สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอข่าวเกี่ยวกับไวรัส ไวรัสที่พวกเราเลือกมาวันนี้นะคะ คือไวรัส covid19 สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ค่ะ 1. นางสาวกิติยากรบางสำรวจ 2. นางสาววัชราภาดอนพล 3. นางสาวพรณัชชาสายพาน 4. นายธนดุลเขียนจอหอค่ะ covid19 นะคะ ชื่อเต็มของโรคคือ Coronavirus Disease 2019 เชื้อที่ก่อโรคนะคะคือ Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2 เริ่มพบผู้ป่วยครั้งแรกที่ประเทศจีนในเมืองหูเป่ย ในเดือนธันวาคม 2019 ค่ะ ข่าว covid19 ย้อนเหตุการณ์สำคัญ 2 ปีนะคะ เหตุการณ์สำคัญของการระบาด covid19 ในรอบ 2 ปี ตั้งแต่ธันวาคม 2562 ถึงธันวาคม 2564 จากโรคปอดอักเสบปริศนาที่อู่ฮั่น สู่โรคระบาดที่ร้ายแรงในรอบศตวรรษ โดยจนถึงวันที่ 10 มีนาคม 2565 covid19 ได้ฆ่าชีวิตชาวโลกไปแล้วกว่า 6 ล้านคน มีผู้ป่วยสะสมทั่วโลก 451 ล้านราย ขณะที่ในประเทศไทยมีผู้ป่วยสะสม covid19 กว่า 3.1 ล้านคน มีผู้เสียชีวิต 23,512 รายค่ะ
ลักษณะรูปร่างและโครงสร้างของไวรัสนะครับผม ไวรัสโคโรนามีรูปร่างเป็นทรงกลมหรือรูปหลายเหลี่ยมเล็กๆ มี spike protein producing ออกมาจากเยื่อหุ้มภายนอก ขนาดโดยประมาณประมาณ 80 ถึง 120 นาโนเมตร องค์ประกอบโครงสร้างสำคัญคือ มี spike protein โปรตีนบนพื้นผิวที่ทำหน้าที่จับ receptor บนเซลล์ host E envelope protein โปรตีนขนาดเล็กในเยื่อหุ้มไวรัส membrane protein โปรตีนที่ช่วยสร้างโครงเยื่อหุ้ม และมีบทบาทช่วยให้ไวรัสมีรูปร่างโครงทรงกลม Nucleocapsid protein โปรตีนที่พันรอบ RNA ของไวรัสภายในโดยช่วยจัดเรียงสารพันธุกรรม RNA เป็น RNA โซ่เดี่ยว ชนิด Positive Sense Single Strand RNA โปรตีนไม่ใช่โครงสร้าง มีบทบาทในกระบวนการจำลองไวรัสภายในเซลล์
แหล่งที่อยู่อาศัยนะคะก็คือ host cell ไวรัส SARS-CoV-2 นะคะ ต้องอาศัยเซลล์ host ในการเพิ่มจำนวนค่ะ และไม่สามารถมีชีวิตได้อย่างอิสระ host หลักคือมนุษย์ค่ะ เซลล์ระบบทางเดินหายใจ เช่น เยื่อบุจมูก แล้วก็หลอดลม ในธรรมชาติอาจมีการแพร่เชื้อจากสัตว์สู่คน ไวรัสต้องจับ receptor บนเซลล์ host เพื่อเข้าสู่เซลล์ค่ะ สาเหตุแล้วก็การเกิดโรคค่ะ วิธีการแพร่เชื้อก็คือ SARS-CoV-2 นะคะ แพร่โดยละอองฝอยค่ะ การสัมผัสและอากาศ ระยะฟักตัวอยู่ที่ประมาณ 2-14 วัน โดยเฉลี่ยประมาณ 5-6 วัน กลไกการติดเชื้อภายในเซลล์นะคะ ก็คือ S โปรตีนจับกับ receptor บน host cell ค่ะ ผ่านกระบวนการ endocytosis นะคะ เพื่อให้ RNA ของไวรัสเข้าสู่เซลล์ ไวรัสใช้เครื่องจักรเซลล์ host ในการสร้าง RNA และโปรตีนของไวรัส จากนั้นประกอบหน่วยย่อยและ ปล่อยไวรัสใหม่ออกเซลล์ไปติดคนอื่นต่อค่ะ
ลักษณะอาการของโรคนะคะ อาการทั่วไปจะมีไข้ ไอ เจ็บคอ เหนื่อย หายใจลำบาก เหงื่อออก หรือบางรายอาจจะไม่มีอาการค่ะ ภาวะแทรกซ้อนจะเป็นปอดอักเสบ อวัยวะอื่นได้รับผล หัวใจ ไต อาการจะคงอยู่นาน การป้องกันและการรักษานะคะ การป้องกันสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้าน ควรเป็นหน้ากากอนามัยแบบ N95 ล้างมือบ่อยๆ ใช้แอลกอฮอล์ รักษาระยะห่าง หลีกเลี่ยงที่แออัด ควรได้รับวัคซีนเพื่อป้องกันโรค ติดตามข่าวสารการขยายพันธุ์ของโรคอยู่บ่อยครั้ง การรักษาจะเป็นการรักษาตามอาการ กินยาต้านไวรัส การรักษาเฉพาะตามอาการ คือการกินยาลดไข้ ยาลดอักเสบ บางเคสอาจจะต้องอยู่ใน ICU หรือ ใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ